ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยและก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน แนวทางมาประจำด้วยก็ขอบคุณอย่างมากเลย ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 16 สิงหาคม เราไปชมกันเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางกฤษดาเด่นบน ฝากมา753 759 953ฝากมา3ชุดเป็นแนวทาง ก็ เป็นแนวทางชุดบน ต่อมาใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะ ฝากมา5ตัวเดียว สรุปแล้วผ่าน 50บน ในตอนใหม่นี้ครับ ตัวใดเอ่ยเราไปชม ในตอนใหม่นี้ก็ฝากมา8ตัวเดียว ฝากมา8 1ตัว เป็นแนวทาง ท่านผู้ชมก็ วันนี้วันที่4แล้วครับนะ ก็ขอบคุณอย่างมากที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วย ต่อมาเจ้านี้เลย ฝากมาล่าง3ตัว654 654ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว109 ต่อมาครับ ขจรศักดิ์ฝากมา ชุดสรุป2ตัวล่าง 0 0 0 1 1 1 1 7 1 9 2 0 2 6 2 8 2 9 3 2 3 3 3 5 3 9 4 1 4 4 4 6 5 0 5 1 5 5 5 6 5 7 6 0 6 2 7 1 9 1 9 9 รวม26ชุดต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นทาน P ฝากมา3ตัววิ่ง6กับ0กับ7 6 0 7 6 0 7มาต่อการเจ้านี้เลย บอลมหาเฮง ฝากมาวิ่งรูด1กับ2แล้วก็ฝากมาคู่1 2 1 3 1 5 2 0 2 3 2 5 0 2 5 1 2 5 3 2 5มาต่อกันใบนี้ครับท่านผู้ชม19นะ19ฝากมาแนวทาง2ตัว2 4 2 4อดีตที่แล้วก็ฝากมา5 7แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา2 4เป็นแนวทาง มาต่อการเจ้านี้เลยก็เป็นแนวทาง ชุด3ตัวแล้วก็2ตัวนะท่าน เทปหน้าจอได้เนาะ ฝากมาเด่น6 5 4 3แล้วก็ฝากมา3นะฝากมา3เน้นหลักร้อยเนาะ มาต่อการเจ้านี้ก็ฝากมา2ฝั่งชน ฝั่งซ้ายฝั่งขวาชน7 5แนวทาง3ตัวบน3 7 5แล้วก็9 7 5สรุปแล้วชน7ชน5ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยเด่นสอนอบน บ้านนี้มีรัด ฝากมา 03040506 กลับตัว 13141516 กลับตัว 23141516 กลับตัว 23242526 กลับตัว 33343536 83 80 85 86 93 94 95 96 นะ กลับตัวนะ2ตัวบนตรงต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ย บ้านนี้มีรักเฮียกาย ฝากมาแนวทางดับ2ตัวบนตรง19ชุดนะ 01 04 08 11 16 26 32 37 38 44 53 58แล้วก็74 76 79 87 90 95 99ต่อมาเลยเจ้านี้แตงนะแนวทาง10หน่วยโบนเนาะ ฝากมา 0 2 4 6 8 0 2 4 6 8ฝากมา5ตัวเป็นแนวทาง มาต่อการเจ้านี้เลยเป๊ะประมาณนี้ ฝากมาแนวทาง10บนชน ฝากมา0 2 3 5 6 0 2 3 5 6นะ ฝากมา2สุดชน10บน5ตัว เป๊ะประมาณนี้ครับท่านเจ้าของแนวทาง ไปต่อกันเลยเจ้านี้เอ้ยกลมเกนุษเนาะแนวทาง10หน่วยบนนะ6 7 8 9 6 7 8 9ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง10หน่วยบน ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูล ไปต่อกันเลยเจ้านี้เอ้ยกัปตันก็ฝากมาแนวทางหน่วยบน3ตัว อดีตที่แล้ว2 3 7 2 3 7สรุปแล้วผ่านนะ สรุปแล้วผ่าน3แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทาง ก็ฝากมาแล้วเราไปชมกันเลย560 560 560ฝากมา3ตัว เป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลัง ใจด้วยครับนะ ต่อมาเลยเจ้านี้อา Thep นะอา Thep นะ ฝากมา391497 919703 เจ้าอา Thep ก็ฝากมา เป็นแนวทาง2ชุด3ตัวแล้วก็3ชุด2ตัว ขอบคุณอย่างมาก ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย